อยู่กันคนละจังหวัดจะไปกันรอดไหมคะ เขามีอนาคตไหมล่ะ หรือคุยไปวันๆไม่เคยได้เจอกัน ไม่เคยได้มาหากันเดือนหนึ่งได้เจอกันกี่ครั้ง นะ อยู่กันคนละจังหวัดคนละประเทศ ถ้ามันมีอนาคต ถ้ามันจริงจัง ถ้ามันจริงใจอ่ะมันได้คบกันเนี่ย ผมมีเพื่อนหลายคนเลยที่แต่งงานไปอยู่ยุโรปอยู่อเมริกาเนี่ย เออเขาอยู่กันผู้หญิงอ่ะมีคู่หนึ่งผู้หญิงอยู่เมืองไทย ผู้ชายอยู่เยอรมัน อ่าเขาคุยกันไม่ถึงปีเขาขอแต่งงานเขาก็ย้ายไปอยู่เยอรมัน หรืออย่างน้องสาวผมเนี่ยน้องสาวลูกพี่ลูกน้องแท้ๆเลยเนี่ยผู้ชายอยู่อเมริกาอ่าน้องสาวผมอยู่เมืองไทยเขามาเจอกันมาจีบกันอ่าคุยกันคบกัน เป็นแฟนกันสามเดือน ผู้ชายบินไปบินมาอเมริกากรุงเทพตลอดทั้งสามเดือน อ่าสักพักหนึ่งยังประมาณปีหนึ่งได้ขอแต่งงานอ่าน้องสาวผมก็เห็นว่าผู้ชายคนนี้สม่ำเสมอบินไปบินมาตลอด สุดท้ายเขาแต่งงานเนี่ยเขาย้ายไปอยู่อเมริกา ห้าหก ปีแล้วชีวิต happy เป็นคุณนายนั่ง first class มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าจะรอดไม่รอด เพราะว่าห่างไกลหรือใกล้กัน แต่มันขึ้นกับว่าคนสองคนเนี่ยจริงจังต่อกันแค่ไหน จริงจังจริงใจมีอนาคตให้กันแค่ไหน ไม่ใช่คุยไปวันๆคุยไปวันๆเนี่ยต่อให้อยู่จังหวัดเดียวกัน หรือต่อให้อยู่หมู่บ้านเดียวกันเนี่ยคุยไปวันๆแต่ไม่มีอนาคตอ่ะ มันก็ไร้สาระมันก็เสียเวลา กับคนที่บางคนอยู่ไกลกันแล้วคุยกันแล้วเขาจริงจังอ่ะไปมาหาสู่ค่าเครื่องบินกูไม่กลัวค่ารถกูไม่กลัว มาหาได้ทุกครั้งที่คิดถึง หรือเราคิดถึงเขาให้เราไปหาเขาออกตังค์ให้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือเขาจริงจังจริงใจ นะครับ คุยเนี่ยเราต้องใช้วิจารณญาณดูเลยว่าเราคุยกับคนนี้มากี่เดือนกี่ปีแล้วเขามีอนาคตไหมเขาแสดงสปิริตแสดงน้ำใจไหมเราคิดถึงปุ๊บเขามาหาปั๊บเลยไหมเออหรือเราอยากไปหาเขาเขาออกเงินค่าเครื่องบินออกเงินค่ารถให้เราไปหาเลยไหมเอออันนี้คือความจริงใจไม่ใช่โค้ชคะเขาจริงใจมากเลยค่ะพอหนูบอกคิดถึงเขาเขาบอกให้หนูส่งค่าน้ำมันรถไป สองพัน เติมน้ำมันแล้วเขาขับมาหาหนูทุกครั้งเลยค่ะบางทีเขาก็บอกขอให้หนูซื้อตั๋วเครื่องบินให้เขาเขาบินมาหาหนูทุกครั้งเลยค่ะ สรุปซื้อเห็บหมามาหนึ่งตัวจากทางไกลเป็นเห็บหมาทางไกล เห็บหมา import เขารักหนูใช่ไหมคะเปล่าค่ะหนูได้เห็บหมา import ค่ะ เห็บหมานำเข้าจากต่างประเทศเออ import เห็บหมามาเลย ของไทยมันไม่มากพอ import เห็บหมาจากเมืองนอกมาเลยส่งเงินให้เขาทุกอย่างเออรวยไปอีก อ่ะดูดีๆนะอนาคตมันอยู่ที่ว่าเขาให้ความจริงใจมีน้ำใจให้เรากระตือรือร้นในความสัมพันธ์มากแค่ไหนอันนี้คือเราอย่าหลอกตัวเองแล้วเราจะเห็น อืม